สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน้องน้ำโตโย Channel อีกแล้วนะคะ หายไปนานเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมนะคะ ตัว Yaris ทรง 5 ประตูนะคะ ตัวแฮชแบ็กสีใหม่ของเรานะคะ อันนี้เป็นสี Cement Grey นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ